สวัสดีครับ ผมกาย Guy Stein นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการออกกำลังกายของผมนะครับ คือการเล่นฟิตเนสหรือว่าเข้ายิมหรืออะไรก็ตามที่เขาบอกว่าเล่นกล้ามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายของผมครับ น่าจะเป็นช่วงประมาณม สี่ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะสมัครเข้ารอดอปีหนึ่งอยากเป็นทหารมาก จบม สาม ว่าจะไปสอบนายร้อย สอบไม่ติด <laughs> เข้าเรื่องต่อแล้วก็หลังจากที่สมัครไปเป็นรอดอเนี่ยเขาจะมีทดสอบร่างกายนะครับ ทดสอบร่างกายก็คือการวิดพื้น อืม วิดพื้น ยี่สิบสอง ครั้งใช่ไหม แล้วก็ซิทอัพ ซิทอัพอีก ยี่สิบสอง ครั้ง ใช่ เออ แล้วตอนนั้นน่ะ ก่อนที่เราจะวิดพื้นเนี่ย เราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมเอ้ย ก่อนที่เราจะไปสอบ test ร่างกายวิดพื้นเนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมตัวถูกไหม เราก็ โอ้โห ตอนนั้นผมตัวเล็กมากเลย ผมแบบไม่ได้ตัวอย่างนี้นะ ตัวยังไม่ได้ไม่มีกงมีกล้ามอะไรมาก แต่ตอนนี้ผมก็ยังตัวเล็กอยู่นะ เออ นั่นแหละ ผมก็ไปวิดพื้น หัดวิดพื้น ไม่ได้หัด เรียกว่าฝึกตัวเองให้แข็งแรง ไปวิดพื้นทุกวัน ทุกวัน วันละยี่สิบที ยี่สิบทีนะ ผมย้ำ ผมวิดพื้นทุกวัน วันละยี่สิบที วิดตอนไหนก็น่าจะเป็นเคยอาบน้ำไหม เออ เราอาบน้ำใช่ไหม เราเข้าห้องน้ำปั๊บอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาละจัดเลยยี่สิบที ยี่สิบที ปั๊บออกมาอาบน้ำต่อสบายใจ เนี่ยทำวนไปอย่างเงี้ย พอจนถึงวันสอบผมก็วิดพื้นได้ประมาณห้าสิบกว่าทีอ่ะ มันเป็นผลพลอยได้จากการที่ผมวิดพื้นทุกวันนะ วันละยี่สิบที ถามว่าช่วงแรกมันเหนื่อยไหม เหนื่อยนะ ช่วงแรกผมได้แค่สองทีสามทีอ่ะ ผมก็แบบเจ็บแล้วไม่ไหวละ แล้วตอนเนี้ยหลังจากนั้นนะครับ ผมสอบเข้ารอดอได้เข้ามารอดอปีหนึ่ง ผมก็เลยไปวิดพื้น หลังจากตอนนั้นอ่ะ ผมก็วิดพื้นมาตลอดนะ วิดพื้นซิทอัพ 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 bodyweight อยู่อย่างเงี้ย ทำเรื่อยๆไม่เล่นอย่างอื่นเลย จนรู้สึกมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ผมอยู่ประมาณจะจบม หก ใช่ ผมเรียนรอดอ แล้วผมก็จบม หก มา แล้วก็ผมมาเพิ่งสังเกตร่างกายตัวเองว่า ผมเริ่มมีหน้าอก หน้าอกผมขึ้น ก็คือจะประมาณนี้ อ่า แน่ นี่คือรูป นี่คือรูปที่แบบยังไม่ได้เข้ายิมนะ พอขึ้นมามหาลัยปีหนึ่งนะครับ ผมอะไม่ได้เล่นออกกำลังกายอีกเลย พอขึ้นมาปีหนึ่งแบบเคว้งคว้างมาก เคว้งคว้างมาก ก็คือมาเรียนแล้วก็พยายามอยากหากีฬาเล่น แต่ว่ามหาลัยผมอะมันเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างพื้นที่น้อยนะ เล่นกีฬาอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ผมเลยไปรู้จักที่ที่หนึ่งที่อยู่แถวมหาลัยนะครับ ก็คือมันจะเป็นยิมชุมชน นั่นคือยิมฟิตเนสชุมชน ผมก็เลยไปสมัครเสียเสียอยู่ สี่สิบ บาทมั้ง ใช่ สี่สิบ บาทต่อปี หรือ สี่สิบ บาทต่อเดือนเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเสียแค่ สี่สิบ บาท แล้วผมก็ไม่เสียอีกเลย <laughs> เล่นอยู่ที่นั่นตั้งแต่ปีหนึ่ง เข้าปีหนึ่งมาประมาณ สองสาม เดือนนะครับ แล้วก็ไปหมกอยู่กับยิมนั้น ซึ่งตอนผมเข้าไปยิมครั้งแรกเนี่ย ผมแบบ โอ้โห เห็นคนตัว ตัวใหญ่จังวะ แบบโอ้โหคนนี้แบบฟิตแต่ละคนแบบเท่มากแบบ โหแบบเราแบบเป็นไก่อ่อนในวงหมีอ่ะด้วยลูกแมวในวงหมีอ่ะใช่ไหมเออพอเราเป็นลูกแมวในวงหมีใช่ไหมผมก็ไปเล่นเครื่องแรก เครื่องแรกผมคือ ไอ้ที่ปั่นอ่ะที่ปั่นจึ๊บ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 อ่ะ เออเนี่ยผมเล่นเครื่องนั้นอ่ะ แล้วก็ผมใช้เวลาเล่นอยู่ที่ยิมนั้นอ่ะประมาณ สามสี่ วันใช่แล้วก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งในยิมเขาก็เป็นเจ้าถิ่นใช่เจ้าถิ่น อ่ามาคุยกับผมว่า เฮ้ย เรามาบ่อยนะเราอยากเล่นอะไรอะไรเงี้ยตอนนั้นผมคิดไว้ผมแค่ว่าว่า อยากหุ่นดีอ่ะอยากเฉยๆไม่ได้ไปเล่นโชว์ใครอะไรเงี้ยนะเพราะว่าผมออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กไงแล้วอยู่ๆแบบจะไม่ให้ผมหยุดไปเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยแบบหากีฬาเล่นเขาเลยบอกเขาว่าตอนนั้นอ่ะผมเห็นว่า ผมอยากได้ข้างหลังผมอยากได้หลังเมื่อคนอื่นอยากจะได้หน้าอกซิกแพคนะแล้วแต่คนแต่ไหมแต่ว่าผมอยากได้หลัง ผมก็เลยบอกพี่ครับผมอยากได้หลัง พี่เขาเลยจับผมเล่นเล่นท่า basic basic แต่ละแต่ละท่าไปให้ผมไอเนี่ยสอนผมอะไรทุกอย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ ก็อารมณ์คล้ายๆเทรนเนอร์แต่ว่าไม่ใช่เทรนเนอร์ครับคือจะเป็นแบบ ไงสอนกันเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เขาก็ไม่ได้แบบเป็นเทรนเนอร์จ๋าพี่เขาก็เล่นสุขภาพเหมือนกันแต่ว่าตัวเขาใหญ่มากเลยนะตัวเขาใหญ่มากเลย อ่าแล้ว สรุปในช่วงเวลาปีหนึ่งเนี่ยผมได้เล่นลองผิดลองถูกมามั่งเล่นผิดท่ามั่งเล่นท่านี้มั่งนั่นแหละผมก็เล่นมาแล้วก็ไปดูแหล่งข้อมูล ก็คือ YouTube ผมไปดู YouTube มาก็เขาก็จะสอนท่าหลายๆท่าอ่าผมก็จะจำมาจาก YouTube ดูตาราง มีวิธีการกิน กินยังไง เล่นยังไงจัดตารางยังไงวันไหนควรพักอันเนี้ยผมได้มาจาก YouTube หมดเลยคือไปหาข้อมูล หาข้อมูลมาจาก YouTube แล้วก็ตลอด ปีหนึ่งปีสองเนี่ยช่วงปีหนึ่งปีสองผมเล่นไปเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าเดือนแรกผมรู้สึกว่าผมแทบไม่เห็นผลอะไรเลยนะเพราะว่าผมเล่นมาว่าผมก็ไม่เห็นว่าผมจะตัวใหญ่อะไรมีคงมีกล้ามแต่ว่ามันก็ขึ้นรูปขึ้นมาบ้างมีขึ้นรูปขึ้นมาบ้างแขนก็เริ่มออกหน่อย หน้าอกก็มีคือหน้าอกไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมวิดพื้นอ่ะมันขึ้นมาอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นไหม แต่ว่าเราเล่นไปช่วงนั้นอ่ะเราก็ยังไม่หยุดเล่นนะเพราะว่าเรามีเพื่อนตอนนั้นผมมีเพื่อนมีเพื่อนเล่นด้วยก็คือจะจับดูโอกันอ่าแล้วขึ้นมาช่วงปีสอง ปีสองของมหาลัยเพื่อนผมเลิกเล่นไปครับ ใช่เพื่อนผมเลิกเล่นไปแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของผมนะเพราะว่าผมก็ยังเล่นต่อมาช่วงปีสองแล้วก็ผมคิดว่าตอนนั้นชีวิตผมเคว้งคว้างมากเล่นไปมันก็ไม่ใหญ่เล่นไปมันก็ไม่ขึ้น อืม เมื่อไหร่จะหุ่นดีอะไรเงี้ย แต่ว่าความรู้สึกคือผมเริ่มใส่เสื้อตัวเก่า แต่ว่ามันรัด แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าอ่ะมันยังไม่ค่อยเห็น แล้วก็ก่อนจะไปถ่ายรูปอันเนี้ยพี่เขาบอกว่าให้ถ่ายรูปเอาไว้เดือนต่อเดือนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูระหว่างรูปเดือนแรกกับเดือนสองนะครับ ต่างกันยังไง มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เห็นไหม แล้วเสร็จแล้ว พอผมขึ้นมาปีสาม ปีสามนะ ผมได้เป็นไอ้นี่ตัวแทน ตัวแทนนักกีฬาของคณะ ของคณะผมนะ เป็นนักกีฬาเพาะกาย เพราะว่าเพื่อนชวน อ่ะ อ่ะ เอาก็ได้ แต่ว่าตัวผมก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะหุ่นดีอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าผมก็เล่น เล่น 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 แล้วก็ส่องกระจกตัวเองทุกวัน มันก็ไม่เห็นรู้สึกแปลกอะไรเลยอะ หรือว่ามันอาจจะเป็นความเคยชินของผมหรือเปล่าที่ว่าผมเห็นตัวเองทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบชินสายตาไปว่าไม่เห็นร่างกายตัวเองเปลี่ยนแปลง แล้วก็พอผมไปแข่งกีฬาเป็นตัวแทนกีฬาเพาะกายนะครับ ของมหาลัย แข่งกันตามคณะนี่แหละ ไม่ได้ไปแข่งในระดับมหาลัยนะ แข่งแค่ในมหาลัยในคณะ แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจะมีคนแข่งสามคน ใช่ สามคน ผมไป ไปแข่งเนี่ย ผมก็ได้ที่สามนะ ผมเก่งไหม ผมได้ที่สาม ใช่ <laughs> ไม่ค่อยชมตัวเองเลย อ่า หลังจากผมได้ที่สามนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมีแต่คนตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ตอนนั้นผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมมีแค่เป็นคนที่แบบพอมีกล้ามนิดหน่อยอะไรเงี้ยที่เล่นมา ใช่ไหม แล้วหลังจากปีสามผมก็หยุด หยุด หมายถึงว่า อ่า เลิกเล่นไป เออ เลิกเล่นไป ไม่เชิงเลิกเล่น คือแบบ นานๆทีเข้ายิมแบบ อาทิตย์สองอาทิตย์กลับเข้าไปเล่นวันเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมา แล้วก็กินข้าวน้อยลงมั่งอะไรมั่ง ผมไม่ได้กินเวย์นะ ตลอดที่ผมเล่นกล้ามมาเนี่ย ผมไม่ได้กินเวย์โปรตีน ไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรเลย เขาบอกว่าต้องพักผ่อนขนาดนี้ ต้องกินข้าวประมาณนี้ ผมแม่งไม่ทำตามเลย <laughs> ใช่ ผมไม่ทำตามเลยนะ ก็มีแบบกินข้าวเยอะขึ้นมั่ง เพราะว่าช่วงแรกๆจะมีแบบฮึดไง เรามีไฟอ่ะ เรามีไฟอ่ะ เออ ช่วงแรกๆตอนปีหนึ่งอ่ะ เรามีไฟไง เราว่ากินข้าววันละสี่มื้อ เราอยากตัวใหญ่ เราอยากน้ำหนักขึ้น เราอยากอะไรทำอย่างงี้ ใช่ไหม เราก็เลยกินข้าว แต่ว่าก็ทำได้แป๊บเดียวผมก็เบื่อแล้ว แต่ว่าช่วงปีสอง มันจะมีอาหารอยู่อย่างหนึ่งที่ผมกิน นั่นคือไก่ปั่น ใช่ ผมกินไก่ปั่น ทุกคนบางคนรู้จักไก่ปั่นก็จะแบบ อี โอ้โห กินไปได้ไงวะ ไก่ก็คืออกไก่นะครับ อกไก่เอาไปใส่ ไปใส่เครื่องปั่นน่ะ แล้วก็ปั่นใช่ไหม เออ อย่างนั้นแหละ แต่ว่าผมมันก็มีวิธี mix ของผมอะ mix mix ให้มันแบบ ไม่รู้สึกเป็นไก่ให้เป็นสมูทตี้อะไรเงี้ย กินเข้าไป ก็กินไก่ กินไก่ ไอ้นั่นแหละ มันทำให้ผมเพิ่มน้ำหนักตัวเองขึ้นมาได้ นะครับ ก็ทำให้ผมแบบรู้สึกเหมือนมีเนื้อมีนวลขึ้นมั่ง ครับ กลับเข้าเรื่องตอนปีสามต่อ <laughs> ช่วงปีสามผมก็ทำตัวเหยไปเรื่อย ไม่ค่อยไม่ได้เล่นไม่ได้เข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยเล็กลง กล้ามผมมันไม่ได้แน่นเหมือนแต่ก่อนที่แบบเล่นทุกวันทุกวันทุกวัน อืม แต่ว่าทรง ทรงของตัวเองอ่ะยังอยู่ มาแบบ มันรู้สึกตัวอีกทีนึงว่าแบบ เฮ้ย ตัวเองแบบมีหน้าอกแล้วนะ มีแขนแล้วนะ มีซิกแพค มีกล้ามหลังขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่า ผมก็เลิกเล่นไปตอนนั้นช่วงหมดไฟช่วงปีสาม เพราะว่าเล่นอยู่คนเดียว ก็มีรุ่นพี่เล่นที่นั่นที่รู้จักด้วยแหละครับ แต่ว่าเพื่อน เพื่อนที่แบบใกล้ชิดกันอ่ะ ก็ไม่มีจนแบบ เราเบื่อกับการเล่นไปช่วงนั้น แล้วก็ช่วงจะจบปีสาม จะจบปีสาม หรือจบแล้วนี่แหละ ผมไปเที่ยว ผมไปเที่ยวมาแล้วก็ไปถ่ายรูป มันจะมีกระจกใหญ่ๆอ่ะ เคยเห็นไหม ไปตามโรง ไปโรงแรมใช่ไหม แล้วมันจะมีกระจกใหญ่ๆอ่ะ เออ แล้วคือตอนนั้นอ่ะ มันจะมีเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้อคลุมอาบน้ำใช่ไหม เออ ผมก็เลยไปถ่ายรูป ถ่ายรูปตัวเอง ก็จะรูปประมาณนี้ ปั๊บ อ่ะ นี่คือรูปหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นฟิตเนสมานานมาก ไม่ได้เข้ายิมเลย ไม่ได้ทำอะไร คือปล่อยตัวตามเลยเลยอ่ะ มัน คือว่าอาจจะดูเหมือนหุ่นดีนะ แต่จริงๆแบบผมผอมมากตอนนั้นคือแบบน้ำหนักก็ลด น้ำหนักก็ลด ขึ้นไปหกสิบได้ ก็ลงมาเหลือ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด แต่รูปที่ อันนี้ อ่า รูปนี้ ตอนนี้ผมน้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม มั้ง ใช่ครับ แต่ว่า มวลกล้ามเก่าของผมอ่ะ มันยังอยู่ไง ใช่ ผมก็เลย เอ้ย เอาวะ ขึ้นปีสี่เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะต้องลองกลับไปเล่นมั่ง อะไรเงี้ย ผมก็แบบห่างหายมานานแล้ว น่าเบื่อ แล้วก็ คิดว่าจะกลับไปเล่นก็เลยมาเล่นช่วงปีสี่ต่อ ช่วงปีสี่เนี่ย ผมก็เรียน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 ทำโปรเจกต์จบไปด้วยใช่ไหม แล้วก็มาช่วงฝึกงานเนี่ยแหละ ผมได้เข้ามาเล่น ก็คือผมไปฝึกงานแถว สวนลุมนะครับ สวนลุม เอาไม่ใช่ครับ ฝึกแถวสวนลุม ก็คือเลิกงานห้าโมงครึ่ง ผมก็ไปเข้ายิมที่สวนลุม อืม ช่วงนั้นอ่ะ ช่วง สองสาม เดือนที่ผมเล่นมา ผมก็เล่นอยู่ที่สวนลุมคนเดียว เพราะว่า ผมไม่ได้กลับไปเล่นยิมเก่าตัวเองที่แบบมีรุ่นพี่ที่รู้จักใช่ไหม แต่ว่าช่วงที่สวนลุมเนี่ย โห มีคนตัวใหญ่เต็มไปหมดเลย ผมแม่ง feel เดิมเลย feel เดิมเลย แม่ง โอ้โห ลูกแมวในวงหมี โอ้โห แบบแต่ละคนกล้ามใหญ่มาก แล้วผมแบบตัวผอมเล็กนิดเดียวเอง โอ้โห แบบก็ไปเล่น ไปเล่น ไปเล่น แอบแอบมุมมุมลืมๆเนี่ย อ่ะ กลัว กลัวเขามาเบ่งใส่ใช่ไหม แต่ว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจหรอก ผมก็เล่นของผมไปเรื่อยแหละ แล้วก็ หลังจบจากฝึกงานมานะครับ ผมก็ยัง เล่นกล้ามมาจนถึงตอนนี้ อืม ตอนนี้ผมเพิ่งจบฝึกงานไปเมื่อวันที่สี่นี้เอง อ่า คลิปนี้ถ่ายอยู่ประมาณวันที่ คลิปนี้ถ่ายอยู่ประมาณวันที่สิบสองนะครับ แล้วก็ นั่นแหละผมก็เล่นจนมาถึงตอนเนี้ย เนี่ยคือ ร่างกายผม นี่ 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 น้ำหนักผมตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับ ตัวถามว่าตัวใหญ่ไหม มันก็ใส่เสื้อก็เหมือนตัวใหญ่ๆนะ แต่ว่าจริงๆตัวยังเล็กอยู่ แต่ว่ายังพอมีโครงกล้ามอะไรมั่ง ก็ อันนี้คือประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมเล่นกล้ามมานะครับ ก็เป็นยังไงเป็นกำลังใจให้แต่ละคนได้ไหมว่าคนผ่านอะไรมามั่งอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่ feel down ผมก็มีนะ เพราะว่ารู้สึกที่แบบไม่อยากเล่นเราท้อ มันจะมีช่วงนึงที่เล่นท้อทุกวันเลย ก็คือช่วงนี้แหละ ท้อทุกวันเลย แบบวันไหนก็ไม่อยากเล่น แล้วก็ ผมก็เลยมาแชร์ให้ดูว่าผมผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะได้หุ่นอย่างนี้ แล้วก็บางคนอาจจะมีข้อสงสัยเดี๋ยวผมจะตอบให้ ผมคิดว่ามี ผมคิดว่ามีนะ ผมคิดว่ามีว่า เฮ้ย เล่นกล้ามมาตลอด สี่ ปี ทำไมตัวไม่ใหญ่ ทำไมตัวไม่บึก ผมจะบอกว่า แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย สามเดือน เล่น สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน อาจจะตัวใหญ่กว่าผม มีกล้ามสวยกว่าผมก็ได้ มันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคน เพราะว่าผมอะตัวเป็นคน เป็นคนตัวเล็ก เป็นผู้ชายตัวเตี้ยด้วย เออ แล้วก็ผมกลัวเล่นว่ามันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันจะตัวป้อมอะ ตัวป้อมๆอะ อืม ก็เลยเล่นแบบพอหุ่นดีดีกว่า แล้วก็ไม่ได้ว่าคิดจะใหญ่ไปมากกว่านี้ แต่ถามว่าเลิกเล่นไหม ถ้าเราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้ว เราก็ต้องเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องแบบ แอคทีฟตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่เรื่อยๆ เราพยายามออกกำลังกายเรื่อยๆ มันจะดีต่อกับสุขภาพเราอยู่แล้วนะครับ ก็มันจะมีผลต่อเราเอง มันไม่ได้มีผลกับใครเลย มันซื้อไม่ได้นะ กล้ามหรือหุ่นดีอะไรเงี้ย อาจจะศัลยกรรมได้แหละช่วงเนี้ย จบกันไปกับการแชร์ประสบการณ์เล่นกล้ามของผมนะครับ ทุกคนคิดว่าไงบ้างก็ อย่าลืมถ้าคลิปของผมมีประโยชน์หรือว่าสนุก อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆ ผลงานของผม แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรก เพราะว่าผมยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าผมจะทำอะไรดี ก็เลยเอาเอาเรื่องนี้มาก่อน โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย